สวัสดีครับ มาต่อจากคราวที่แล้วนาฬิกาตัวเลขพับครึ่งพับครึ่ง คราวที่แล้วเราก็ได้มาถึง หนึ่ง digit ศูนย์ถึงสิบ ศูนย์ถึงเก้า ก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเคเราต่อกันเลยครับ
ทีนี้ทีนี้ ทีนี้จะสังเกตว่าถ้าเราเลื่อนทีละ เฟรม มัน มันยังไม่ชัด ความจริงพอตัวนี้พลิกมาเนี่ยเงาแสงเนี่ยมันควรที่จะจะมืดหน่อย เราต้องไปเพิ่มเอฟเฟกต์ให้มันอีกสักตัวหนึ่ง ก็คือ bright B R I G H bright and contrast กด Home เปิด U Bright and Contrast Bright and Contrast ก็ไปคลิก Alternate กด Bright เสร็จ Bright and Contrast เอ่อ ให้ไป ขึ้นกับ องศาของมัน ครับ แล้ว คูณด้วย คูณด้วยค่าลบ สักจุดห้า ครับ ดูนะ เห็นไหมเริ่ม สีเริ่ม ไม่เหมือนกันละ ระหว่างสองสีนี้ เพราะว่า ค่าปัจจุบันไบรท์มันติดลบ ตามองศา มาอยู่ตรงนี้ก็ติดลบสาม ถ้าจากเริ่มต้นเลย เป็นศูนย์ สีก็จะจะเท่ากับ ครึ่งบน พอเลื่อนมาเรื่อยๆพอคว่ำลงมาหน่อยนึงปุ๊บสี สีก็จะต่างกันแล้วตรงนี้นี่ยังสว่างอยู่นี่เริ่ม เป็นเงาละ ฟ้าบ โอเค ก็จะเป็น แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ ทำเช่นเดิมก๊อปไปแจก ก๊อป Bright Control C แจกทุกตัวเลยทั้งครึ่งบนและครึ่งล่าง Control V ฟับ เรียบร้อย เดี๋ยวลองเช็คหยาบๆดู ปั๊บ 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 โอเค เรียบร้อย ปั๊บ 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 โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปที่ Project Panel มาเปลี่ยนชื่อ Composition นี้สักหน่อย ให้เป็น เป็น เป็น C O U N T เขาเขาสิบ นับสิบ ครับ แล้วก็ Copy มัน Control D เปลี่ยนเป็นนับหก ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วมาลบ เพราะเราจะทำเป็นตัว ตัววินาที ไอ้จำไอ้หลักหลักสิบของวินาทีเนี่ย มันมีได้แค่ห้าสิบเก้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกสองตัวของนาทีไปเลย แล้วก็มาไล่ลบเก้าถึงหกออก delete เก้าถึงหกออก delete มาลองเช็คใหม่ อาจจะมีตัวเลขอะไรเพี้ยนอีกเหมือนกัน อ๋อ ตรงนี้ก็ต้องไปต่อที่ ท็อปห้า โอเค อ่าลองเลื่อนดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ เรียบร้อยไม่มีอะไรเพี้ยน ได้ตามนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิด Composition ใหม่ New โดยที่ใช้เวลาสักหนึ่งนาที สิบวินาที ปั๊บ ก็ดึงสอง นับสิบกับนับหกนี่ลงมา ปรับ เลื่อนนับสิบมานิดหนึ่ง เลื่อนนับหกไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวลองดู
หลังจากเราได้นับสิบแล้วก็ Copy ไปสร้างนับหกแล้วดึงมารวมกันเพื่อที่จะทำสอง digit แล้วขยาย time frame มันเป็นหนึ่งนาทีสิบวินาที เราก็ต้องมาทำ enable time remap คือเราจะยืดมันไปไม่ได้ ต้องคลิกขวา time enable time remapping นะครับ แล้วเราไปที่วินาทีที่สิบ เอาให้เป๊ะเลยนะครับ แล้วก็คลิกสร้าง keyframe ลากคลุมสองเฟรมนี้ ลบทิ้ง แล้วกด N กด alternate ลอลิงขยายมันไป กลับมาที่วินาทีที่สิบ วินาทีที่สิบ มาที่นับสิบ กด alternate คลิก stop watch ทำ loop out ให้มัน คลิกที่ลูกศร property loop out cycle คลิกโอเค เรียบร้อยเราก็จะได้ไอ้ digit ตัวหลังเนี่ย ก็จะทำ loop out ไป เก้า แล้วก็ศูนย์ เก้า แล้วก็ศูนย์ โอเค ทีนี้มาหลักสิบ หลักหน่วยได้แล้วหลักสิบ หลักสิบ หลักสิบ เราต้องมาปรับค่าตรงนี้ จะให้เป็นสิบไม่ได้ก็ต้องเป็นหนึ่ง ตัวนี้เป็นสิบ ตัวนี้ค่อยหนึ่ง ก็ต้องมาแก้ค่ามันเป็น ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มาดูกันผลมันก็จะได้แบบนี้ก็คือ ศูนย์ แต่ทีนี้ว่าปัญหาคือแค่เลขเจ็ดมันก็จะเริ่มเอียงปรับมาเป็นหนึ่งละ นี่ เปิด เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือ ไปที่วินาทีที่สิบ กด Shift Page Up เพื่อ Offset มันมาที่อีกสิบเฟรม แล้วมาแก้ค่าตรงนี้ ค่าตรงนี้แก้เป็น สี่สิบ ดูผล ปลึบดูผล เก้า สิบ แล้วเราก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง หกสิบ วินาที เรามาเริ่มทำกันเลย ที่เหลือก็จะเป็นงาน labor ละ ตรงนี้ก็ต้องแก้เป็น หก แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา shift Shift Page Up ตรงนี้ก็เป็น ห้า เพิ่ม keyframe ตรงนี้เป็น สี่ เพิ่ม keyframe สาม เพิ่ม keyframe สอง เพิ่ม keyframe โอเค กด Shift Page Up เปลี่ยนเป็น สี่สิบ กด Shift Page Up เปลี่ยนเป็น สี่สิบ ในงาน Labor ตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดเทปออกบ้างนะครับ เพื่อจะได้ไม่น่าเบื่อ Shift Page Up เราลองมาดูผลกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สี่ สิบห้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค แล้วเราก็มาดูช่วงปลายที่มันจะทำ loop out ก่อนจะดูช่วงปลายเราไปทำ loop out มันก่อน กด alternate คลิก stopwatch ทำแบบเดิมเลย property loop out แล้วเราก็มาดูผล ศูนย์ ก็เรียบร้อยได้มา สอง digit ทำ loop out เรียบร้อย เลือกสอง layer ขอเลื่อนหลีกทางให้เขาหน่อย แล้วก็กด Ctrl D Copy มันมาอีกชุดหนึ่ง ดึงมันขึ้นไปข้างบน แล้วก็เลื่อนมันมา โอเค ทีนี้ ทีนี้ตอนนี้มัน มันเหมือนกันอยู่เท่ากันเดเลย เคลื่อนพร้อมกันเลย การที่เราจะทำเราก็ต้องไปคูณมัน ด้วย หกสิบ วิธีคูณก็คือ พวกนี้จะสเกลหมดเลย คลิกขวา time time stretch จากร้อยคูณหกสิบก็เป็น หกพัน เรียบร้อย แต่ทีนี้ time frame เรามีไม่ถึง เราก็ต้องไปคลิกที่ composition setting เพิ่มไปเป็นหนึ่งชั่วโมง หนึ่งนาทีสิบวินาที โอเค เราก็จะเห็น keyframe ที่มันขยายออกไปซ้ำๆแบบนี้ นะครับ มาดูผลกันหน่อย เอาแค่ชุดนี้ก่อน ก่อนจะดูผล ขอยืดคู่นี้มาก่อน ไอ ที เอ็น alternate rolling พอยืด คู่หลังมาแล้วก็เอาลองไปดู preview ดู ช่วง แค่วินาทีที่ สี่สิบสองเนี่ยมันก็ตัวนี้มันก็จะ ขยับกันแล้ว ซึ่งมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เป็นเพราะเราไปคูณหกสิบ มันถึง เป็นแบบนี้ แค่ห้าสิบเนี่ยตัวนี้ก็มาแล้ว ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะพร้อมกัน แต่ถ้าเป็นนาฬิกาแล้วพอเราลืมตามาดูเอางงๆกันพรึบ ดังนั้นวิธีแก้ ก็คือ เราจะมาแก้ตัวนี้ก่อน นะครับ และทำคล้ายๆกับแบบเดิม Shift Page Down ไป Shift Page Up เลื่อนหน้ามาสิบเฟรม แล้วก็มาแก้ตรงนี้เป็น สี่สิบ เพิ่ม keyframe สี่สิบให้มันไป ลอง เช็คดู เอาดูเฉพาะตัวนี้ก่อนนะครับ แปด เก้า ฟลุป จบนะครับตัวที่สาม แต่ แต่ช่วงนี้ มันก็จะเป็นแบบเดิมอีกเพราะเราแก้แค่ช่วงสิบนาทีช่วงเก้านาทีมันก็จะ มีปัญหา แปดไปเก้า นี่ มันล่วงหน้าซะเยอะเลย ดังนั้นเราก็ต้องทำแบบเดียวกันเราต้องเพิ่ม งาน labor ตรงนี้ไปอีกสิบ ตัว นะครับ ที่เก้าเป๊ะ เก้าเป๊ะตรงนี้ก็ต้องเป็นเก้าเป๊ะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเพิ่ม keyframe ให้มัน มันจะได้เป๊ะๆก่อน แปดเพิ่ม keyframe เจ็ด เพิ่ม keyframe Shift Page Up สี่ศูนย์ เรียบร้อย ลองดูผลณตรงนี้ก่อน สี่สิบเก้า ห้าสิบแล้วตรงนี้ยังโอเคอยู่ยังไม่งง แต่ตัวนี้ มาแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปแก้แต่เอาตรงนี้ก่อน เก้ากับสิบโอเค เรามาดูที่ แปด หก เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า พลึบอ่ะ ทีนี้ไม่ยากสำหรับตัวนี้ทำแบบเดียวกันมันมี keyframe อยู่แล้ว กด Shift Page Up ตอนนี้เราจะแก้ตัวตัวบนแล้วนะครับ ก็คือตัวเลขนี้ โอเคมาที่นาทีที่สิบกด Shift Page Up แล้วกด Shift ค้างไว้ คลิกตัวริมซ้ายเดี๋ยวมันจะดูดเข้าไปที่ นั่นเอง ลองดู เก้า ห้าสิบ ตรงนี้นิดนึงแต่เดี๋ยวตรงนี้จะตามมาทัน เจ็ด แปด ห้าเก้าหกสิบมา เรียบร้อย ทีนี้มันไม่เรียบร้อยแค่นี้มันแค่ นาทีที่สิบเราก็ต้องไปทำ ไปขยับแบบเดียวกัน นาทีที่ยี่สิบก็เหมือนกัน มา ยี่สิบ Shift Page Up กด Shift ค้างติ๊กมันจะดูดไปเอง ไปละเรียบร้อย ลองดูผลงาน เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ เนี่ยยังไม่งงเพราะมันยัง คาให้เห็นอยู่ มันค่อยๆขยับอ่าแล้วตามมาทัน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นหนึ่งชั่วโมง เรียบร้อยหลังจากนั้นมันก็จะลูปเอาของตัวเลขบน พอเราใส่ลูปเอาแล้ว เรียบร้อย นาฬิกา พับตัวเลขพับครึ่ง สี่ดิจิต ทีนี้ถ้าจะไปทำก็ทำแบบเดียวกัน จะคูณหกสิบเป็นชั่วโมง ก็ว่ากันไปคูณชั่วโมง เนี่ยดูตัวเลขนี้จะเท่ากันไปเลย แปดสามแปด ไม่เดี๋ยวต้องคลิกหยุดก่อน เก้าหยุดปุ๊บ ศูนย์เก้าศูนย์สามนี่ก็ศูนย์เก้าศูนย์สาม ไปเรียบร้อย ทีนี้เรามาแก้ตำหนิตรงนี้กันหน่อยหนึ่ง ตำหนิตรงที่ช่วงที่เขา เลื่อนมาเนี่ยมันจะมีรอยอยู่ เนี่ยเห็นไหมครับ รอยตำหนิ ตรงกลางเนี่ย เนี่ยช่วงเนี้ยมันจะมีรอยตรงกลาง เราก็กลับไปที่ เขาหกกับเขาสิบ เขาสิบเลย มาที่ตัวนี้ ไปเพิ่ม mark มัน ไปที่ mark มันมีอยู่แล้ว mark หนึ่ง คลิกที่ตัว layer กด ดับเบิลคลิกที่ rectangle มาร์กมาแล้ว ดับเบิลคลิก กดอยู่ตรงกลาง ประมาณนี้ แล้วมาตั้งเป็น subtract โอเค ยังไม่เห็น ต้องก็ไปแจกให้คนอื่นก่อนว่าคนอื่นรองรับอยู่ คลิกมาร์กสอง Ctrl C Ctrl C เรียบร้อยก็มาคลิกเลือก Layer กด Shift ด้วย แล้วก็มา Ctrl V แล้วไปที่เขาหก เลือกทุก layer ของกราฟ กด Shift กด Ctrl V เรียบร้อย กลับมาดูเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ เราอาจจะมากว้างไป เราค่อยไปปรับให้มันเล็กลงหน่อย ดูตามความเหมาะสม แต่แบบนี้ก็สวยดี เรียบร้อยครับ นาฬิกาพับ ก็หวังว่าพอจะเป็นไอเดียการใช้ Enable Time Remapping กับ Time Stretch โอเค ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ